สวัสดีครับ SNKR TODAY รองเท้าวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมกับรองเท้าฝั่งไลฟ์สไตล์จาก HOKA กันบ้างนะครับผมและรุ่นนี้ก็คือ HOKA Mafate Speed สี่ Lite ครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นโมเดลใหม่ที่ถูกปรับปรุงมาจากรองเท้า trail HOKA Mafate Speed สี่ เผยโฉมครั้งแรกในปีที่ผ่านมาในงาน collab กับทาง Certify นะครับ และในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทาง HOKA เขาก็ได้นำรุ่นนี้นะครับออกออกมาวางจำหน่ายในสีปกติทั่วไปและเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นสีชมพู Rose Tea Rose Latte คู่นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนจากรองเท้า trail ก็คือการเปลี่ยน upper ใหม่ให้มีความบางนะครับมีความโปร่งแสงมากขึ้น แล้วก็ตรงช่วงส้นเท้าเนี่ยก็จะเหมาะกับสวมใส่ทั่วไปมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเชือกเนี่ยใครที่ไม่ชอบสีหวานๆแบบสีชมพูนะครับก็มีเชือกสี Rose Tea มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับพื้นชั้นกลางเนี่ยยกมาจากรองเท้า trail HOKA Mafate Speed สี่เลย แต่ว่ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับลวดลายที่มีความเลอะในตัวอยู่แล้วนะครับผมทำให้ตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยดูมีความดิบตัดกับความหวานสีของตัวรองเท้านะครับส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยเป็นยาง Vibram Megagrip นะครับผมเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวอย่างแน่นอนนะครับตัวดอกยางก็จะเป็นปุ่ม trail ใครที่ชื่นชอบรองเท้าโมเดลสไตล์นี้นะครับผมวันนี้วางจำหน่ายแล้วที่ร้าน HOKA ทั้ง สาม สาขาและคานิวาลครับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครโดนใจไปตามกันได้นะ ได้ยินว่าของมาไม่เยอะด้วย